ค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกน้าเสริมจะเอากล้วยไปให้ป่าไม้กินนะคะ
เขาเว้าเสียหายของเฮาเขาไปเอาคลิป
เจ้าหน้าที่ เราไม่ได้ปลูกป่าช่วยเขา
เราเอา
กล้วยเนาะยายเนาะ นี้กล้วยสุกของน้าแต่
เอา แกเอาไปตั้งกะตาไปหยัง มันสิบ่หล่นบ่
โอ้ เพิ่นมีโอ้ โอ้ย ตาชานกะ
เขาก็บ่กินอันนั้น
ฮะ
น้ำร้อนเขาก็บ่กิน
คอยกินแล้วกินน้ำร้อนแล้ว
ไม่ก็อยากเป็นอยากฮู้จักเนาะ อยากฮู้จักว่ามันเป็นจังไดเป็นจังไดเนาะ คุณย่าโอโต้ขอบคุณนะครับคุณย่าโอโต้ครับ
เดี๋ยว stop ไว้ก่อนแป๊บหนึ่ง
อาจารย์สวัสดีครับ
ค่ะไปแล้ว เดี๋ยวจะเอากล้วยไปให้
เจ้าหน้าที่
ช่วย ทางหนึ่งไม่ได้ก็ช่วยทางหนึ่งนะคะ เอาค่ะน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากน้าเสริม โอ้โห ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ ขออนุญาตถ่ายหน่อยค่ะ โอ้กล้วยก็ กล้วยสุกกล้วยสุก
มากินข้าวกับกล้วยนี่
โอ้ยเนาะมีหูจักเลยว่าอัน
เอาหัวรถเลยมา
นี่ นี่ค่ะ
ถ้ากินข้าวกับกล้วยเขาถือว่าบ่เท่าเอ้ย
มีเท้าแล้วผู้นุ่มก็กินเด้อ ต้นเพลือนี่นะแน่นี่นะ ต้นอะไรบ้างคะ
ตะเคียนทองประดู
อ๋อ
ยางนา
ยางนา
ต้น เต็งรัง
ต้นไม้เยอะแยะเลย
มาไหมปลากระป๋องมาไหม ไข่เยอะแยะ
ต้นไม้
กับข้าวเนี่ยเอากับข้าว
นี่นะคะนี่กับข้าวโอ้ย
มีจาน ตามอัตภาพ
ตามอัตภาพนะคะปลูกกี่วันคะนี่จะมาปลูกกี่วันคะ ประมาณ
ตามมะนาว
ปลูกกี่วันคะ
เอาจนกว่ามันจะเสร็จครับ
อ๋อจนกว่าจะเสร็จเนาะ
จนกว่ามันสิแล้วครับบ่แล้วก็มือใหม่
ไม่บางทีจะได้ หากับข้าวมาอุดหนุนช่วยนะ เพราะว่า ไม่รู้
มันบ่ฮู้จักว่ามือมันดอกครับ
อ๋อ
จักสิมือ
พรุ่งนี้ก็อาจได้มาอีกใช่ไหมคะ
ยังบ่แน่ครับ
ก็จักบ่แน่
นัดมือบ่ได้ครับ
แต่บ่แล้วต้องมาปลูกให้แล้ว
อ๋อ เดี๋ยวตอนขากลับเดี๋ยว จะโบกรถถามว่าพรุ่งนี้จะมาอีกไหมเนาะ ได้ไหมคะ
ครับ
อ๋อ
นั่นบ่
บางทีอาจจะช่วยอุดหนุนกับข้าวเล็กๆน้อยๆ
นี่แหล้วนี่ผู้มาก็ได้ในร้านนั้น
อาจจะมาช่วยอุดหนุนกับข้าวเล็กๆน้อยๆนะคะ
เขากล้วยซุป
นี่โอ้ย ช่วยได้ไม่มากก็อยากช่วย จะปลูกช่วยไม่ได้ ฟ้าต้นยางนาเนาะ
มากินข้าวมา
กินเลย
มาไม่เอ้ยจะได้นี่
ยาชีเพิ่นจะได้ยี่บ่อย่างนา นี่นะคะ ถ้าได้มาอีกพรุ่งนี้เดี๋ยวจะหากับข้าวมาอุดหนุนช่วยนะคะ เล็กๆน้อย
เอาหน่วย
ขอบคุณมากครับ
ๆแต่ว่านี่ก็กินอาหารทะเลอยู่เนาะ
ใกล้ๆนั่นล่ะ ใกล้ค่อยมันไก่
<laughs>
จังสิบ่ได้มาดอก
ฮะ
เนื้อหมู
เอาหน้าคุ้นๆนะนี่หน้าคุ้นๆนะนี่
หน่วยค่อยมันไก่
อื
บ่ได้มาดอก
ม
แกงโฟ
นี่
น้ำมันจะไม่เมื่อระเบิดน้ำอยู่หันน่ะ
เจ้าหน้าที่ท่านพักกินข้าวเที่ยงนะคะ
ตามแนวกันชนระหว่าง
พักกินข้าวเที่ยง
สวนเพิ่นกับแนวป่าอนุรักษ์
ที่ได้รางวัลไปแล้วนะครับก็เลยปลูกเป็นแน้วกันชนไว้
โอ รางวัลให้แล้วเมื่อกี้นี้
ครับ
แมน
ย่ามี
ปลูกเสริมป่า
ต้นยางนาด้วยนะ เพื่อนบอกว่าเอาไป
บ่
ครับแนวกันไฟไปในโถ
ปลูกไหม
จะปลูกอยู่
เอาแม่ครับ ยางหน้าแบ่งเอาไปปลูกมันได้กินเฮ็ดพร้อมเนี่ย
ผมใส่เสื้อเฮ็ดมาเรียบร้อยนะครับ
แมน
เฮลโง
ใส่เสื้อเฮ็ดมาเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยบ่
ครับ
โอ้ยเอาอยู่
จะได้อยู่เนาะบ้านนี้เฮ้อบ้านนี้
จะได้อยู่บัดนี้
พูดวัดอาจารย์นรินทร์วัดอาจารย์นั่นพุ่นเลย
แมน
อาจารย์สมบัติ
รถจอดอยู่ครับ
โอ้ปลูกแล้วบ่
รถ
ยังหมดลงเลย
ตามไม่จอดอยู่คุณ
บ่ไม้เพนเหลือสัน
อันนี้เป็นพวกตะเคียน พะยูง ยางนาก็ปลูกไปแล้ว ก็ไม้เต็งไม้รัง ไม้แบบไม้พื้นบ้านเฮานี่แหละ มะค่าโมงพวกนี้
โอ้มันแค่นี้เนาะ
ครับไม่แค้น
พอตุคอยส่องมันไปนะเห็นอยู่เขาจะปูทั้งผุน
ทั้งพุ่นก็มีครับทั้งพุ่น
ฟัง
เดี๋ยวนี้เขาเจ้ากินข้าวครับ
อ๋อ
หลายต้องกู
ทั้งพุ่นก็โซน
ต้นวัด
สกลนครนครพนมครับซอยกันปลูก
อ๋อ
ทั้งนี้โซนมุกดาหาร
อันนี้มุกดาหาร
ครับ
ที่มุกดาหาร
นี่กกตูมแกงโพห้วยไร่ ห้วยเลา ห้วยประสานครับ
ที่มานี่นะบ่
อยู่ฝั่งนี้ มาทุกหน่วยของอุทยานเนี่ย14หน่วยรวมส่วนกลาง15
อ๋อ
โอ้ยถามแน่ เห็นอยู่บ่ตายินบัดนี้ถามว่าตายิน
โดยบ่เห็นสด
ไม่เห็นเลยบ่
ครับไม่เห็นสด
จักเราไปสิเลยเนาะ
กล้าไปแล้ว
คอย
อันนี้คือ
ว่าตายก็ไม่ได้ขึ้น
อ๋อ แสดงว่าข่าวลือเนาะว่าเราเมื่ออยู่บ้านแล้วมีแม้นเนาะ
นี่แหละ
กับหน้าสิแจ้งถ้าเมื่อเขาก็ต้องแจ้งอุทยานไหมเขาก็ต้องแจ้งมา
อ๋อ เนาะ
น่าจะเป็นลือปากต่อปากไปสิ
แสดงว่าเป็นแค่ข่าวลือ
ครับ น่าจะปากต่อปากไป
เนาะ
ก็เลยบ่รู้ว่าจักตายจักยัง
เนาะ
กินข้าวแล้วยังคงหวานมา
<laughs>
ไม่ได้เผลอเนาะ
มีเฮาก็มีหูจักเนาะค่ะแม่นอันนั้นน่ะอุดหนุนอันคุยเดียวกับป้าแล้ว ซื้อกับข้าวมาซอยเนาะ เพราะว่ามื้อนี้น่ะเพิ่นไปบริจาคอยู่ ไอ้สภากาชาดจังหวัด ไปชุดเอาชุด PPE แล้วก็น้ำแล้วก็ ไอ้แมสไป เพราะว่าไปมอบอยู่ไอ้ โรงพยาบาลดงหลวงน่ะผอ.เพิ่นไม่รับน่ะนะผอ.
ไปมุก
เออผอ.เพิ่นไม่รับ ก็เลย ให้ลุงจิมมี่ประสานต่อทาง ไอ ทางจังหวัดเนาะ เอาไปลงให้
น้ำกินบ่เฮ้ย
เอาชุด PPE ไปมอบที่สภากาชาดจังหวัด
รับบ่บัดนี้ รับเนาะ
เพราะ ว่าเพิ่นติดต่อไว้แล้วนะที่จริง
ดงหลวงคืออันเก๊กแคนอของฟรีก็บ่เอา
ดงหลวงนี่ไม่ เพิ่นน่าจะมีกำลังเยอะแล้ว
ขนาดเราไปหาตายินก็ยังไปเขาก็ยังไม่หาเนาะ
ชุด PPE เออ
ดงหลวงบ่
ดงหลวง
ไปหา
เพิ่นก็บอกว่าที่แรกก็บอกให้ประกาศหาไปแล้วก็ไม่ให้ไปให้หาน่ะนะ
ครับ
ยูทูบเบอร์ไปเขาบอกว่าไปเอายอดเอาอะไรเขาไม่
คันมีแนวเฮ็ดน่ะไปเฮ็ดห้องน้ำบ้านผมเด้อเฮ็ดอยู่วัดก็ได้เด้อ
โอ้
อยู่วัดบ้านเปียดเด้อไปโลด
วัดบ้านเปียดเนาะ
ไม่รับเงินแต่รับอุปกรณ์
เดี๋ยว โอ้
เป็นอิฐเป็นปูนเป็นอะไรมาสร้างห้องน้ำเป็น
อะไร
เป็นโถส้วมเป็นพวกนั้นน่ะเพราะว่าห้องน้ำที่วัด
ใช่
เขา
ไม่มี
โอ
บอกห้องน้ำเพิ่นเบิด
้
อ๋อวัดเหรอ
ห้องน้ำที่วัดบ้านเปียดไม่มี
ไม่มีอะไรบอกโอ้เดี๋ยวบอกให้ลุง
ห้องน้ำของสงฆ์
ห้องน้ำของสงฆ์เดี๋ยวบอกให้ลุง
บอกลุงเพราะว่ามันมีกฐินอยู่9 กอง
มันมีกฐิน เพราะว่าออกพรรษานี้จะมีกฐิน9 กอง
อ๋อพรรษามีกฐิน9 กอง
แต่ไม่รู้จะไปถวายที่ไหนบ้าง
ใช่
จองเลยเด้อ
เดี๋ยวบอกลุง
คือ
อ๋อเดี๋ยวจะถาม
จริงๆจริงๆเนี่ยคือผมไม่อยากได้เงินหรอก นี่ได้เป็นสิ่งของกว่า
เนาะ
เขาก็เงินนะคะ
เป็น เงินพี่มันก็ฝุ่นปวดหัว ตามกรรมการวัด ทำบัญชีทำอะไร ถ้าเป็นสิ่งของก็เอาชาวบ้านเป็นคนทำไปเลย
อ๋อ
ง่าย คือเมื่อเองเต้ครับ
วัดบ้านเปียดเนาะ
บ้านเปียก
ห้องน้ำวัดบ้านเปียด
เพราะเดี๋ยวเนี่ยมันมีห้องน้ำแค่ห้องเดียวห้องเดียวนี่คือญาติโยมไปก็ไปเข้าห้องนั้น ห้องน้ำพระนะคือมันไม่มี
โอ
โอ้
้
เรื่องของเรื่องนะ
ดีแล้วบอกลุงเพราะว่ามีกฐินอยู่
มีกฐินอยู่เนาะย่าเนาะ
ออกพรรษา
จ้า 9 กองพรรษานี่จะไป
ออกพรรษามีกฐินอยู่9 กอง
ก็ไปเว
แต่
ปีที่แล้วก็9 กอง
ลาเราไปถวายเราก็ระบุเลยเขาจะทำตามนั้นเลยนะ
อืม
คือระบุว่าทำห้องน้ำเขาทำห้องน้ำให้เลยนะเขาจะไม่ทำอย่างอื่น
ชื่อผู้ใหญ่บ้านเขาดิ จะติดต่อยังไงอย่างเงี้ยถามเขา
อ๋อ
หาผู้ใหญ่อุเลี้ยงหรือผู้ช่วยเรารู้จักอยู่
ก็หาผู้ใหญ่แหละผู้ใหญ่เอาเลี้ยง
เออ
แฟนผมนี่ละผู้ใหญ่
เออ <laughs> นี่ติดต่อกำนันเลยนะ
ติดต่อกำนันเลยนะ
ติดต่อกำนันติดต่อกำนันเลย
ค่ะสำห
ไม่มีลุง
เพราะว่ามัน
รับคลิปนี้ของน้าต่ายกกอกก็ขอจบ
ก็นี่อยู่ยังไม่มี
ผมก็เป็น
คลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์
อยู่นั่นแล้วผมก็เป็นกรรมการด้วยนะผมก็สร้างอยู่นั่นแหละก็สร้างกุฏิสร้างอะไรตัวนี้คือ
กดแชร์กดติดตามช่องน้าต่ายกกอกด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่เพื่อนปลูกป่าด้วยนะคะวันนี้สำหรับคลิปนี้
ทำมาเฮ็ดใหม่ ว่ามัน
บ๊ายบาย
มีห้องน้ำ